ช่วงนี้ที่อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะฮะใครที่มีแผนไปเที่ยวเขาใหญ่อยากบอกว่าให้รีบกดแชร์กด save คลิปนี้ไว้ก่อนเลยฮะทุกคนคือผมเพิ่งไปเจอรีสอร์ทที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากๆที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะแบบสุดๆเขาจะมีทั้งสวนน้ำที่อยู่ในที่พักแบบนี้นะฮะมีสไลเดอร์ใหญ่ๆมีขับรถโกคาร์ทคันจิ๋วอันนี้เด็กๆคือชอบมากหรือใครอยากจะขับ ATV ที่นี่ก็มีหมดมองไปทางไหนของที่พักก็นึกว่าสวนสนุกอะเอาจริงๆเขาจะมีไวกิ้งลำใหญ่ๆแบบนี้ด้วยหรือว่าครอบครัวไหนที่เป็นสายชิลหน่อยนะฮะเขาจะมีกระเช้าให้นั่งแบบนี้ด้วยนั่งรับลมชมวิวชิลๆมีทั้งนั่งเดี่ยวนั่งคู่หรือนั่งทั้งกระเช้าได้แบบเต็มครอบครัวแบบนี้เลยเอาจริงๆแค่เดินเล่นชมวิวที่นี่ก็คือฟินแล้วทุกคนสวนดอกไม้เขาคือใหญ่มากมุมถ่ายรูปอะไรก็คือมีเต็มไปหมดสนามเด็กเล่นที่นี่ก็บรรยากาศดีฮะจะอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยน้องเปป้าชอบมากที่พูดมานี่คือยังไม่หมดนะฮะใครที่เป็นสาย adventure ขึ้นมาหน่อยเขาจะมีเป็นหอคอยโรยตัวแบบนี้ทุกคนบรรยากาศระหว่างที่โรยตัวลงมานี่ด้านล่างเขาจะมีเป็นสวนสัตว์แบบนี้นะฮะก็จะมีทั้งนกกระต่ายแพะแกะไก่อะไรก็คือเต็มไปหมดเลยและจะบอกว่านกที่นี่ก็คือเชื่องมากแค่เราเดินเข้าไปให้อาหารแบบนี้นะฮะเขาจะมาเกาะมาเล่นกับเราส่วนอันนี้น้องเปป้าชอบมากเลยจะเป็นขับรถบังคับจะนั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยเป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากๆห้องที่ผมจองไปนี่นะฮะเขาจะเหมือนบ้านเป็นหลังๆแบบนี้ฮะมี2ชั้นด้านหน้าห้องเขาก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลยเด็กๆคือเดินออกมากระโดดเล่นน้ำได้เลยชั้น2เดินขึ้นไปนี่ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะฮะพักได้แบบ3คนสบายๆเลยวันนี้ผมก็พาคุณยายมาเที่ยวด้วยส่วนชั้นล่างเดินลงมานี่ก็จะเป็น feel เหมือนห้องรับแขกนะฮะก็จะมีทั้งโซฟาทีวีตู้เย็นมินิบาร์ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกินได้หมดเลยนะฮะแต่ส่วนตัวเราก็คือซื้อขนมมาเยอะมากเพราะว่าที่พักเขาอยู่ค่อนข้างลึกนิดนึงอะทุกคนห้องน้ำที่นี่เขาก็สะอาดสะอ้านดีนะฮะจะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยแต่ที่น้องแจ่มนางชอบมากๆเลยคือทีวีที่นี่เขาจะดู Netflix กับ YouTube ได้ด้วยที่เราพูดไปทั้งหมดนี้นะฮะเขาจะอยู่ในที่พักที่ชื่อว่าเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทคือตอนที่เรามาเนี่ยเราจองเป็นโปรไทยเที่ยวไทยทุกคนจะเป็นห้องพัก2คืนที่รวมทุกอย่างหมดแล้ว 8,230 บาทราคานี้เขาก็จะมีคูปองอาหารเช้าให้มีคูปองสวนน้ำแล้วก็มีบัตรเครื่องเล่นให้อีก6ใบฮะวันที่เราไปนี่ก็อากาศเย็นแบบสบายๆประมาณ 19-20 องศาอะไรแบบนี้นะฮะเหมือนเปิดแอร์เดินตลอดทางเลยจริงๆระหว่างที่พักอยู่3วัน2คืนนี่คือผ่านไปไวมากแค่เดินถ่ายรูปเล่นทำกิจกรรมในที่พักก็แทบไม่ได้ออกไปไหนแล้วทุกคนคือเป็นการชาร์จแบตชีวิตกับครอบครัวที่ดีมากเลยอันนี้ผมชอบมากได้หัวเราะได้ enjoy กับลูกสาวได้เห็นพัฒนาการของเขาอะไรแบบนี้ใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะฮะอยากหาที่ฮิวใจชาร์จแบตตัวเองอยากตามมาเดี๋ยวผมก็จะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะฮะส่วนโปรนี้เขาจะมีถึงวันไหนก็ลองติดต่อที่พักเขาดูอีกทีนะฮะทุกคนจะบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดมานี่คือปีนี้หนาวแบบได้จริงจังมากใครที่อยู่ตรงไหนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
บายบาย